สี่คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อทัปปิกวันนี้ฝากเงิน30,000บาทกับแคมเปญเงินฝากเก็บออมนะครับออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทพอเอสอให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง1 6 5ฝาก3 0,000จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับรายละเอียดแคมเปญนะครับเงินฝากเก็บออมทรัพย์เก็บออมนะครับก็คือ เปิดบัญชีได้งแต่7พฤษภาคม2567จนถึง30ธันวาคม2568เปิดบัญชีขั้นต่ำ500บาทเงินฝากอัตราดอกเบีย้ยอยู่ที่0.3-1.65%ถึงต่อปี ลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน2 0 0 0 0 0บาทนะครับจะได้รับเงินฝากเท่ากับ1 6 5ต่อปีทั้งจำนวนนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเงินฝากคงเหลือมากกว่า2,000 200, 0 0บาทจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารได้ด้วยการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยปีละ2ครั้งนะครับเงืินไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่สำหรับลูกค้า บุคคลธรรมดาไม่จํากัดอายุของผู้เปิดบัญชียกเว้นคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับยกเว้นพนักง,งานพนักง,งานสัญญาจ้างลูกค้าจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้โดยเช่นเดียวกันเป็นการเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นไม่มีการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำห้าร้อยบาทขึ้นไปเปิดบัญชีเงินฝากหนึ่งรายต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้น แล้วก็ไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วมสามารถทํารายการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้นะครับสามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับเงินรางวัลหรือรับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลักอมรัพทออสสได้สามารถหักบัญชีเงินฝากเพื่อรับชําระสาธารณูโภคนะครับชำระเงินกู้และไม่สามารถที่จะโอนเงินเพื่อฝากเงินบัญชี เงินฝากประจำสะสมศัพ์ได้นะครับเปิดบัญชีแด้งแต่วันนี้จนถึง30ธันวาคม2568หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินสำหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีเงื่อนไขาการฝากการถอนการโอนและสิทธิประโยชน์เงืินไขอื่นรับบัตร ATM ฟรี free, และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้น คำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากเกินต้น30,000บาทดอกเบีย้ย1.65%จุานำนวนวัน365วันหรือ1ปีเต็มนะครับดอกเบีย้ยที่รับคือ495บาทรับอัตราดอกเบีย้ยนี้ไปครอบครองเลยนะครับอัตราดอกเบีย้ยไม่เกิน20,000บาทยังไม่ถูกหักภาษีให้จ่ายนะครับรับไปเต็มๆสรุปเงินต้น30,000บวกดอกเบีย้ย495บาทเป็น3 4มหมบาบาทนะครับรับอัตราดอกเบีย้ยไปเลย ก่อนจากการนะครับใครมีคาถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คานวณตาดดอกเบี้ยเงินฝากนะครับในหัวข้อเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทอ,อสอได้ใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับว่าฝากเงิน2 0 0 0 0 0,000 0ม0 0 0 0น0 0 0 0เนี่ยนะครับจะได้ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่กันมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ก่อนจากกันอสังหาริวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้1เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ3พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรืยๆ,ๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำมาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็น ด้วยแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ E-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ